ข่าวดีสำหรับคนที่ป่วยนะฮะเป็นโรคไม่ว่าจะเป็นทั้งปวดเป็นโรคข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบอะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่ามีพบสารสกัดในงาดำชื่อว่าสารเซซามินนะครับซึ่งช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็มีประโยชน์นะครับล่าสุด นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยกับทางทีมข่าว workpoint ของเราเนี่ยนะครับบอกว่า ได้มีการไปค้นพบสารสกัดเซซามินในงาดำมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบฮะและลดการลุกลามของโรคร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วก็ปวดข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบปอดอักเสบมะเร็งโรคติดเชื้อ เอช วัน เอ็น วัน อาจารย์เล่าให้ฟังบอกว่าอัตราของผู้ป่วยที่สูงในขณะนี้ก็คือเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะมีเส้นเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างการหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งจากนั้นก็จะแพร่กระจายไปเลยนะฮะแต่สารตัวนี้คือสารเซซามีนเนี่ยจะเข้าไปปกป้องเซลล์แล้วก็ตัดวงจรหรือ ลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งก็คือไปตัดวงจรท่อน้ำเลี้ยงเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์เนี่ยให้กลับคืนมาโอ้โหเนี่ยฮะ
และที่สำคัญเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะและ
ครับ
ได้รับการยอมรับในระดับโลกจดสิทธิบัตรโดยคนไทยด้วยค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ
อ่าลองฟังทางอาจารย์ปรัชญาเนี่ยเล่าถึงสารตัวนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
เป็นงานวิจัยที่เรามีนักศึกษาบัณฑิตระดับปริญญาโทปริญญาเอกทำการศึกษาวิจัยแล้วเราก็ค้นพบว่าสารสกัดในงาเนี่ยมันมีประโยชน์ นะฮะเสริมจากงานวิจัยที่มีคนทำทั่วโลกแล้วที่สำคัญที่สุดผมอยากจะย้ำว่ามันเป็นผลงานวิจัยของคนไทย มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยใช้วัตถุดิบจากประเทศไทยทั้งหมดจริงๆแล้วเราจดสิทธิบัตรมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วครั้งแรกที่เราจดสิทธิบัตรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการจดสิทธิบัตรแบบ ทั่วโลก คือเจ็ดสิบแปดประเทศทั่วโลกอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเมื่อครบกำหนดประมาณสามสิบหกเดือนนะสามสิบหกเดือนเขาก็ถามเราบอกว่าเราจะจดสิทธิบัตรที่ประเทศไหนบ้างเราก็ต้องมองว่าประเทศไหนที่เราจะไปทำการตลาด นะซึ่งตอนนี้เราได้จดสิทธิบัตรที่อเมริกาแล้วเราได้จดสิทธิบัตรที่มาเลเซียแล้วแล้วเราก็ได้จดสิทธิบัตรที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มี สิ่งที่คอย คอยดูแลเกี่ยวกับผลประโยชน์ของทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งเรามักจะพูดตลอดเวลาว่าเออประเทศไทยถูกขโมยทรัพย์สินทางปัญญาไปทำไมนักวิจัยไม่ทำอะไรเลยอันนี้เราก็ได้มองมองมองข้ามไปละแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่มาสนับสนุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานด้วย
นี่นะครับก็อธิบายให้ฟังก็เน้นย้ำนะฮะว่านี่เป็นการยอมรับกันในระดับโลกเพราะว่ามีการจดสิทธิบัตรโดยคนไทยเป็นผู้วิจัยค้นพบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีการนำเมล็ดงาดำไปผลิตเป็นแคปซูลในรูปแบบของอาหารเสริมแล้วก็วางขายที่นี่มีคนที่ทดลองซื้อไปรับประทานนะฮะซึ่งมีทั้งผู้ป่วยที่เป็น โรคสมองโรคมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยโรคสมองบางรายเนี่ยแพทย์ก็ระบุว่ากระบวนการรักษานั้นสิ้นสุดไปแล้ว เพราะผู้ป่วยกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่ตายแล้วให้กลับมาได้ก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านแต่เมื่อผู้ป่วยเนี่ยทานสารสกัดจากเมล็ดงาดำควบคู่กับยารักษา ผ่านไปหกเดือนปรากฏร่างกายมีการฟื้นฟูสภาพสามารถที่จะพูดคุยขยับร่างกายได้คือดีขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทีเดียวเป็นผลงานของคนไทยด้วย นี่นะครับสารเซซามินในงาดำนะฮะ
ค่ะ อืมจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยคุณผู้ชมนอกจากเซซามินจากงาดำแล้วเนี่ยนะคะคือเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่เหมือนเป็นอัญมณีที่สำคัญ
ครับ
อย่างเช่นงาดำแล้วก็มีเซซามินใช่ไหมคะที่โอ้โหเนี่ยต้านอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะมะเร็งหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคที่เป็นกระดูกใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
อย่างข้าวเนี่ยเราก็มีกาบ้าซึ่งก็โอ้โหช่วยเรื่องระบบประสาท
ครับ
อย่างมะพร้าว
ครับ
นะคะก็ดีเรื่องเกี่ยวกับไขมันไม่อิ่มตัวโอ้โห
มีเยอะฮะ
พิเศษมากๆเลยนะคะอืม
ครับ เพียงแต่ว่าการค้นพบแล้วก็สกัดเอาส่วนนั้นๆมาใช้เกิดประโยชน์เนี่ยนะฮะจะทำได้มากขนาดไหนนี่นะครับก็ต้องสนับสนุนงานวิจัยกันต่อไป
ค่ะอืม ค่ะ